สวัสดีค่ะ ต่อจากตอนที่ 1 คลิป เช่ามอไซค์เที่ยวเมืองเชียงใหม่ ในแบบผีปลาดุก ตอนนี้ ตอนที่ 2 เริ่มต้นวันด้วยอาหารเช้าใกล้ที่พัก อยู่ ถนนสิริมังคลาจารย์ ซอย 9 ร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชัน อาหารขึ้นชื่อของที่นี่คือ เส้นอัญชัน สีม่วงจากดอกอัญชันเป็นเอกลักษณ์ และมีรสชาติที่อร่อยถูกใจ ราคาไม่แพงเลย ทานอาหารคาวเสร็จก็หาของหวาน ที่เป็นซิกเนเจอร์ของย่านนิมมาน ที่ใครไม่เคยมาอาจเรียกได้ว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่ ที่นี่เลย ไอเบอรี่ ของคุณอุดม แต้พานิช ภายในร้านมีมุมน่ารักน่ารัก ไว้ถ่ายรูปเล่น บรรยากาศก็ดี น่านั่ง ของหวานก็มีให้เลือกชิมมากมาย อร่อยทุกเมนู ของที่ระลึกเก๋ๆ ก็น่าซื้อกลับไปซะเหลือเกิน ถ้าไม่ติดว่าแพง จะซื้อกลับบ้านเยอะๆ เลย มาเชียงใหม่ ต้องไปสักการะ พระธาตุที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ แต่ยังมีมุมสงบระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพ ที่คนทั่วไปยังไม่ค่อยรู้จักอีกที่ ที่นี่คือ วัดผาลาด หรืออีกชื่อหนึ่งคือ วัดสกทาคามี วัดแห่งนี้เรียกได้ว่า สงบกลมกลืนกับธรรมชาติมาก ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของพุทธประติมากรรมปูนขาว อันวิจิตรงดงาม และอีกไฮไลท์ของวัดนี้คือ สามารถมองลงไปเห็นวิวเมืองเชียงใหม่จากหน้าผา และถ่ายรูปที่นี่สักพักก็ออกเดินทาง แว้นขึ้นดอยต่ออีกนิดเดียว ก็จะเจอจุดชมวิว ก็แวะถ่ายรูปได้ ขี่มาอีกไม่นานก็ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้ว ให้เราจอดรถไว้ริมทางด้านล่าง แล้วเดินขึ้นบันไดเพื่อไปสักการะพระธาตุ บริเวณตีนบันไดก็จะมีน้องชาวเขาแก้มแดงน่ารักคอยต้อนรับ และถ่ายรูปกับน้องได้ น้องคิดไม่แพง เคล็ดลับการได้บุญบารมีเยอะๆ ควรตั้งจิตและสมาธิตั้งแต่ตอนเดินขึ้นบันไดนี้เลย แต่ละก้าว แต่ละขั้น ก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เพื่อบำเพ็ญขันติบารมี เพื่อให้การขอพรจากพระธาตุได้กุศลแรงขึ้น ด้านล่างฐานพระเจดีย์จะมีจุดชมวิวเมืองเชียงใหม่อยู่ด้านหลัง บรรยากาศดีๆ จบคืนนี้ยามราตรีก็มีสถานที่ให้เที่ยวมากมาย และเช้าวันใหม่จะไปทานอะไรที่ไหน ก็อยากให้แวะไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบคูเมืองได้ เช่น วัดมณเฑียร ถนนศรีภูมิ หรือจะไปไหว้พระเจดีย์ประจำปีมะโรงได้ที่วัดพระสิงห์ เดินเล่นตลาด 666 ปี ที่จัดอยู่ภายในบริเวณวัดพระสิงห์ ม่วนอกม่วนใจ และจะกลับบ้านต้องหาของฝากจากเมืองเหนือ ก็ต้องมาซื้อกันได้ที่ตลาดวโรรส ตลาดวโรรสมีของหลายอย่างให้เลือกซื้อ และที่นักท่องเที่ยวนิยมมาซื้อกัน ก็จะเป็นพวกหมูยอ แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม ผลไม้จากโครงการหลวง และอีกมากมาย และสถานที่ท่องเที่ยวสุดท้ายของทริปนี้ ไม่มาไม่ได้ เพราะเป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวเยอะที่สุดในเชียงใหม่ นั่นก็คือ ถนนคนเดินวัวลาย เป็นถนนคนเดินที่มีระยะทางยาวมากๆ ต้องเผื่อเวลาเดินดีๆ ถ้าหลงเดินเพลินไม่ดูเวลา อาจจะตกเครื่องกันได้เลย เดินเล่นยามเย็น คลอสะล้อ ซอซึง ของขายที่นี่ก็ดูแปลกตา อาหารที่นี่ก็หาทานได้ยากมาก และที่สำคัญ ราคาก็ถูกถูก จริงๆ แล้ว มาเชียงใหม่แต่ละครั้งไม่ได้มีโอกาสได้ตั้งใจท่องเที่ยวขนาดนี้ ครั้งนี้รู้สึกดีและประทับใจมาก สบายกระเป๋า ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปของผีปลาดุกจนจบ โปรดติดตาม Subscribe เพื่อดูโปรเจกต์ใหม่ ฮากว่าเดิม เร็วๆ นี้ ขอบคุณค่ะ